สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพิ่มทรัพย์แปะทอง รหัสนักศึกษา B6110062 สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาอธิบายการออกแบบระบบท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำโสโครก แล้วก็ท่ออากาศของอาคารปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะคะ โดยอาคารปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีห้องน้ำแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือส่วนแรกนะคะ จะเป็นส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำชายค่ะ ซึ่งเป็นห้องรวม แล้วก็ส่วนที่2นะคะ จะเป็นห้องน้ำหญิงรวมค่ะ ส่วนอันที่ 3 จะเป็นห้องน้ำเดี่ยวค่ะ ในการเดินท่อซอยนะคะ ก็คือเราจะเดินท่อใต้พื้นค่ะ โดยจะเชื่อมกันทั้ง 3 ห้องเลยนะคะ ก็คือในส่วนแรกนะคะ ในส่วนที่เป็นห้องน้ำชายรวมนะคะ เราก็จะทำการเดินท่อซอยจากชักโครกนะคะมา แล้วก็เดินท่อซอยมาจากโถปัสสาวะนะคะ ซึ่งจะมีข้อต่อ 3 ทางเชื่อมกันตรงนี้ จะเดินท่อมา แล้วก็มาเจอกับข้อต่อ 3 ทางที่เดินท่อซอยออกมาจากห้องน้ำหญิงนะคะ ที่เดินมาจากชักโครกห้องน้ำหญิงค่ะ ซึ่งท่อที่เดินจากห้องชักโครกของห้องน้ำหญิงนะคะ ก็คือเราจะเดินท่อจากชักโครกห้องน้ำเดี่ยวมาด้วยนะคะ ก็คือมันจะเชื่อมกันค่ะ เราจะเดินใต้พื้นเชื่อมกันมา แล้วก็มาเจอกันตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นข้อต่อ 3 ทางค่ะ ที่จะเป็นข้อต่อที่อยู่ที่เส้นหลักค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของท่อเวสนะคะ ก็คือ จะมีในส่วนของอ่างล้างหน้าที่เป็นของห้องน้ำชายรวมค่ะ กับอ่างล้างหน้าห้องน้ำหญิงรวม แล้วก็ห้องเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราจะเดินท่อจากห้องเดี่ยวนะคะ ใต้พื้นมา เดินท่อมาที่ห้องน้ำหญิงรวมค่ะ ในส่วนของอ่างล้างหน้าในห้องน้ำหญิงรวม แล้วก็เดินท่อเชื่อมมาที่อ่างล้างหน้าของห้องน้ำชายรวม เดินท่อมาที่เส้นหลักนะคะ ต่อมาจะเป็นท่ออากาศนะคะ ก็คือเราจะทำการเดินท่ออากาศออกมาจากท่อของซอยนะคะ โดยท่อของอากาศนะคะ จะมีขนาด diameter อยู่ที่ 2 ค่ะ ท่อซอยจะมีขนาด diameter อยู่ที่ 4 ค่ะ แล้วก็ท่อ waste นะคะ จะมีขนาด diameter อยู่ที่ 3 ค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ